คือวิธีการสาธิตการเพาะ เพาะลูกเผือกนะคะ
นะครับ เดี๋ยวต้นขาที่ถือเนาะเข้าใจ
จ้านะคะ กำลังสาธิตวิธีการ
บ่ต้องไปเด็ด
เพาะลูกเผือกนะคะ
ห่างๆพอประมาณ ห่างพอประมาณ พอประมาณเนี่ยมันมันบ่ต้องไปบ่ต้องไปเล็กมันบ่ต้องไปเล็ก หมดดำเอาทุกว่าอันนั้นแล้วเอาพอประมาณมันจะสิหนึ่งถ้ามันติดกันมันชิดกันเนี่ยต้นมันสีเลี้ยวแต่ถ้ามันห่างกันมันต้นมันสีหมก
นี่คือ
นะ
แกบดำนะคะ
อ่ะบาดนี้ หลังจากนั้นแล้ว ทุกว่าย้ายเรียบร้อยแล้วเนาะย้ายเรียบร้อยแล้ว
มีดินพร้อม
ดินแกบแกบร่วมกันดินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แกบกับ ขี่ไม่ขี่ข้วยขี่ง่วขี่มัวมันผสมกันเลยเล่สบาย
มันขี้งัวห้าสอบ
ครับ ครับ
มันขี้แกบสองสอบ
คือว่ามันบ่ต้องบ่ต้องไปตบ มันแน่น เขาโรยไปได้เขาสีโรยได้ แต่เวลาเขาหดน้ำใหญ่หัวมันโผล่หนึ่งหัวโผล่ถึงถ้าถึงแดดถ้าถึงแดดถึงอย่างแล้วมันสีเบา ครับแต่ดินกบมันเพราะเพราะม้วนไหนถือว่า มันบ่มีดินมันถือบ่คอยมันถือบ่คอยแตก ถ้าอากาศเย็นๆน่ะถ้าอากาศเย็นๆน่ะมันถือบ่คอยมันถือบ่แตกเร็วแต่ถ้าอากาศร้อนๆถ้าเอามันจะแตกเร็ว นี่คือจังซี่นี่ นี่ ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่จากขั้นตอนตัวนั้น ตัวที่ผ่าตัดนั่น